แต่สิ่งเห็นเปลี่ยน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่อยู่กับผมนะครับ เปาเคมีเกษตรนะครับ แล้วก็ อยู่กับเอ่อ เสี่ยกุ้งนะครับ เสี่ยกุ้งโพลอยนะครับ
พามาดูรถ
วันนี้มาดูรถอะไรพี่
รถเกี่ยวเลยหาเอ็กครับ
<laughs>
ตู้แอร์คาบิน
รถใหม่นะรถใหม่
รถไม้ป้ายแดงครับ เพิ่งซื้อมาปีกลาย
ปีกลายครับ รถประมาณ หกร้อยชั่วโมงนะครับ คันนี้นี่เปลี่ยนโหนดกุ้งแล้วครับ ใส่เป็นโหนดกุ้งรถใหญ่นะพี่น้อง น่าจะ สิบสามนิ้ว สิบสองนิ้วสิบสามนิ้วนะครับ เดินได้ไหม
รถเดิมๆ
ข้าวหนานะพี่น้องนะ พามาดูความหล่อนะครับของ ดี ซี หนึ่งร้อยห้านะครับรถใหม่นะพี่น้อง หล่อๆนะครับทรงหล่อตู้แอร์นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ครับ ครับคูโบต้าเพชรบุรีนะพี่น้อง อันนี้นี่เป็นรถ เดิมๆนะครับ เพิ่มเติมคือหนวดกุ้งนะพี่น้องนะ เกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ ก็เกี่ยวกันอยู่ไร่ละ ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง หล่อเหลาเอาการครับ คูโบต้าเพชรบุรีนะพี่น้องนะ ข้าวหนานะพี่น้องนะแต่ว่า อ๋อไม่ค่อยใส่ ไม่ค่อยใส่เม็ดนะครับ บางดวงยังพุ่งไม่สุดนะพี่น้อง เอ๊ะหล่อเหลาเอาการนะครับ โอ้ อาการเป็นไงครับ อาการเป็นไง
โหลดครับโหลด
โหลด
โหลดไปเลย เอาน้ำไม่น้าดูเอาโหลดโหลดนะ
ข้าวหนามากพี่น้อง ข้าวนี่จะทรงจะออกแบบ ต้นเล็กๆนะครับทีๆนะพี่น้องนะ บางคนบอกว่าข้าวนาปรังนี่เกี่ยวง่ายนะพี่น้อง ข้าวนาปรังเกี่ยวง่าย ถ้าพูดถึงความง่ายนี่ ข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับ ข้าวหอมมะลินี่ ถ้าเป็นข้าวตั้งแบบนี้นี่เกี่ยวง่ายสุดแล้วพี่น้อง ยวดอย่างเดียวนะ เครื่องไม่ค่อยโหลดนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวนาปรังนี่ เอาวิ่ง วิ่งอย่างเดียวนี่เครื่องโหลดนะพี่น้องนะ ดี สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ ครับเคบินนะครับ สูตรเดิมๆครับฟางลงสวยๆนะครับเนี่ย ช่วงล่างใหม่แน่นๆนะครับ แต่รถเกี่ยวคูโบต้านี่ เปลี่ยนใส่หนวดกุ้ง ของรถใหญ่นะครับก็ โลไม่เบานะครับ ทรงมันได้นะพี่น้องนะ ช่วงข้าวนาปรังแบบนี้นะครับถ้าได้เป็น ตู้แอร์แบบนี้ก็ ลดอาการเมื่อยล้านะครับของคนขับได้นะครับ อาจจะค่าตัวอาจจะเพิ่มมา อีกหลายหมื่นนะครับ แต่ก็ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ สำหรับการเกี่ยวข้าวนาปรังนี่ อากาศร้อนนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นข้าวนาปี อาจจะเกี่ยวช่วงหน้าหนาวนะครับก็ พอทนได้นะครับ นี่หล่อมากเลยพี่น้อง ดูวิธีการติดฟิล์มนะครับก็ จะเป็นฟิล์มประหลอดนะครับ ข้างๆเป็นฟิล์มประหลอดนะครับแล้วก็ข้างหน้าฟิล์มดำนะพี่น้องนะ ทรงได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ปากกว้าง สองเมตรเจ็ดสิบหกเซนนะพี่น้องนะ ก็ ใกล้เคียงกับรถใหญ่นะครับ ความกว้างของปากเกี่ยวนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกับรถใหญ่นะครับ สองเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ทางอุ้มก็บรรจุข้าวนะครับประมาณ บรรจุข้าวตันสี่นะพี่น้องนะ โอ้ โหลดครับพี่น้องโหลด ดูฟางหนาๆเลยพี่น้อง เจอฟางหนาๆแบบนี้นี่รถอัดฟางนี่ ชอบนะครับยิ้มเลยนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ Cabin นะครับ เขาบอกว่ารถเดิมๆนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ กลับหลังหันเลยนะครับ ตัว ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับเป็น ตู้แอร์นะครับก็ หล่อเหลานะครับ ตอนนี้นะครับ มีตัวใหม่นะครับเป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับ ก็ กำลังผลิตตู้แอร์มานะครับ ก็รอดูนะครับรอชมนะครับว่า ตู้แอร์ของเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับจะ หล่อเหลาขนาดไหนนะครับตัวจริงนะครับ ว่าตัวจริงของหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยจะหล่อเหลาเหมือน เจ้าตัว ดี ซี หนึ่งร้อยห้าไหมครับ มาแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อจะได้ครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ลากันแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ